สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกา เช้าวันนี้อากาศสดใสและท้องฟ้าก็สวย แสงแดดอ่อนๆเริ่มทอแสงมาทางทิศตะวันออกแล้วค่ะ ท้องฟ้าในฤดูนี้จะสวยงามเกือบทุกวัน ตอนนี้หมดฤดูร้อนแล้วและก็เข้าสู่ฤดูฟอลหรือใบไม้ร่วง อากาศเริ่มหนาวเย็น เมื่อไรก็ตามอากาศหนาวเย็น ท้องฟ้ามักจะสดใส ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็สวย ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกก็ยิ่งสวยใหญ่เลย พระอาทิตย์จะสร้างสีสันให้กับช่วงเวลาทั้งเช้าและเย็น สีเหลืองอ่อนๆ สีส้ม สีแดง ทำให้ชนบทของเราดูมีชีวิตชีวามากขึ้น วันนี้เราออกไปเดินทางไปทำงานกันค่ะ งานของเรามีหลายอย่างเชียว แต่คลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปชม การเปลี่ยนพัดลมเพดานของลูกค้า เปลี่ยนเอาอันเก่าออก แล้วติดอันใหม่เข้าไป อันใหม่เป็นอันที่ทันสมัยและมีหลอดไฟ LED อยู่ข้างล่างด้วย อันเก่าก็ยังไม่ได้เสียยังใช้ได้ แต่เพราะมันเป็นอันเก่าและมันก็ไม่ทันสมัย เจ้าของบ้านพอจะมีฐานะก็จะให้เปลี่ยนหมดทั้งบ้าน แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียว อันเก่าเจ้าของบ้านบอกว่าเดี๋ยวเขาจะยกให้กับคนตัดหญ้า คนที่ทำงานอย่างเราหรือคนตัดหญ้าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีฐานะ ไม่ค่อยมีสตางค์ เพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านเองก็มักจะถามว่าเมื่อฉันไม่ใช้อันนี้คุณจะใช้ไหม ส่วนใหญ่แล้วหากเรานำไปใช้ประโยชน์อะไรได้เราก็ใช้ ที่บ้านของเราก็มีพัดลมเพดานหลายตัวเต็มหมดทุกห้อง ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะได้มาจากลูกค้าที่เมตตาเรา และเวลาที่เขาเปลี่ยนของใหม่ เขามักจะให้เราเอามาใช้ ไม่ใช่เพียงเฉพาะพัดลมเพดาน ไม่ว่าอุปกรณ์อะไรในบ้าน เครื่องล้างชาม เครื่องซักผ้าก็เป็นเช่นกัน คุณลุงถอดอันเก่าลงมา ก่อนที่เราจะทำงานอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้า เราจะต้องไปยกสวิตช์ลงก่อน แค่ยกสวิตช์ลง คุณลุงก็สามารถทำการตัดต่อได้ โดยไม่ยากนัก เพราะเคยทำมาหลายครั้งแล้ว และได้เรียนรู้ว่าควรจะทำอย่างไร เพื่อให้ตัวเองปลอดภัย ส่วนฉันก็เป็นผู้ช่วยอยู่ข้างล่าง เธออยากได้อะไร เธอบอกมา เดี๋ยวฉันจะไปหยิบมาให้ และอะไรส่วนไหนที่ฉันพอจะทำเพื่อรองรับการทำงานของเธอ ฉันก็ทำไปก่อน เราสองคนจะช่วยกันทำงานในลักษณะนี้ เพราะคุณลุงเองก็ไม่มีผู้ช่วย และฉันเองก็ยังมีเรี่ยวแรงแถมยังทำงานไหว ก่อนที่ฉันจะมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณลุง คุณลุงก็พูดกับฉันก่อนแล้วว่า ถ้าหากคุณมาอยู่กับผม คุณอยากออกไปทำงานกับผม ผมก็ยินดี แต่ถ้าหากคุณอยากอยู่บ้าน คุณก็ไม่ต้องไปทำงาน ผมไปทำคนเดียว คุณก็อยู่บ้านรอผมกลับมา แต่นับตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ ฉันก็ออกไปทำงานกับคุณลุงทุกวัน เพราะฉันรู้ว่ามันเป็นการช่วยกันและเป็นการดูแลกันและกัน เท่าที่ฉันจำได้ 3 ปีแล้วที่ฉันมาอยู่ที่นี่ เราไม่เคยแยกจากกันเลย ฉันไม่เคยไปไหนคนเดียว และคุณลุงเองก็แทบจะไม่เคยไปไหนคนเดียวหากไม่จำเป็น เราจะไปด้วยกันเสมอ เพราะเรารู้ว่าเรามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพราะเราอยากจะดูแลซึ่งกันและกัน มันคือความสุขเล็กๆ ความสุขจากหัวใจ ความสุขจากใจจริง ที่เรามีคนห่วงใย และเราห่วงใยเขา ลูกเต้าของเราไม่ว่าจะเป็นของคุณลุงหรือของฉัน เขาก็โตกันหมดแล้ว เขารับผิดชอบตัวเขาเองได้ และเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการดำเนินชีวิต อย่างน้อย เราทั้งสองก็หมดห่วงกับบรรดาลูกหลาน เมื่อติดตั้งพัดลมใหม่เรียบร้อย เราก็ทดลองดูว่ามันทำงานดีไหม เริ่มตั้งแต่การเปิดไฟก่อน พอเปิดไฟ ไฟก็ติด ก็ใช้ได้ เสร็จแล้วคุณลุงเอารีโมทมาเพื่อจะทำการตรวจเช็คว่ารีโมทใช้ได้หรือเปล่า อ้อ พัดลมอันนี้เขาใช้รีโมทด้วยนะ ไม่จำเป็นต้องไปดึงอะไรเหมือนที่พัดลมรุ่นเก่าหรือพัดลมตัวเก่าที่เราเปลี่ยน จะต้องดึงอันนึงเป็นไฟและดึงอันนึงเป็นพัดลม เรียบร้อยแล้ว ไฟก็มา พัดลมก็หมุน เป็นอันว่าวันนี้เราเปลี่ยนพัดลมเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง เมื่อหมดฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ก่อนที่มันจะร่วงนี่ค่ะ มันก็เริ่มส่งสัญญาณสีสันของใบไม้สวยๆให้เห็น อีกไม่นานจะได้เห็นใบไม้สวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมให้กำลังใจสองตายายในชนบทของอเมริกา หวังว่าเราจะได้พบกันในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีก่อนนะคะ บ๊ายบาย